สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เชิญชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ช่างหลวงนะครับ พระพักตร์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะครับ ตามองค์ภาพองค์นี้นะฮะ ที่นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ถูกสร้างขึ้นในยุคต้นๆนะครับ เพราะถูกสร้างพิมพ์ด้วยช่างฝีมือระดับเซียนนะครับ อย่างท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะครับ ซึ่งความงดงามนะความละเอียดในการแกะแม่พิมพ์เนี่ย ดูสิครับ นั่นมีความประณีตอย่างมากนะพระสมเด็จพระระฆังพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับ พระพักตร์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดองค์นี้ คือพระสมเด็จยุคแรกที่มวลสารหลัก ในการสร้างคือผงปูนที่มาจากเปลือกหอยตำป่นละเอียดนะครับนี่ และมีผงปูนเพชรผสมนะครับ ผงปูนที่สำหรับนำเอามาทำถ้วยชามสังคโลกนะ ซึ่งเป็นมวลสารสำคัญและมีคุณค่าอย่างมาก ปลุกเสกองค์พระให้เข้มขลังด้วยสมเด็จนะครับผม พระพุทธจารย์พรหมรังสีซึ่งเป็นพระอรหันต์จากอดีตกาลจนถึงปัจจุบันณบัดนี้นะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ พระพักตร์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ พระพักตร์นูนเด่นสูงกว่าทุกส่วนขององค์พระนั่นเอง มีกรอบกระจกชัดเจนเนื้อหนุกนุ่มวรรณสีจัดน้ำมันตังอิ้วนะ ที่ซึมขึ้นมาเคลือบผิวองค์พระอยู่ด้านหลังเห็นรอยกระดานนะครับหลุมระเบิดที่ใช้กดพิมพ์พระจึงเกิดรอยยุบย่นขรุขระปูไต่นอนด้นหลุมระเบิดนั่นเองนะครับ แสดงถึงความเก่าและอายุของพระนะครับ มีราเขียวราดำแต่ละยุคก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับมิตรและสมกอเห็นไหมฮะพระพักตร์ยุคต้นนะครับ ได้แบบสร้างหลายหลายรูปแบบกันเลยนะครับ ช่วงนั้นในการสร้างพระนั้นผู้ที่เก็บแม่พิมพ์ถวายองค์พระสมเด็จเนี่ยยังแบ่งออกได้ก็คือช่างชาวบ้านนะครับ ช่างสิบหมู่และช่างหลวงนะครับ ในวัดนอกวัดนะครับ ซึ่งแต่ละแม่พิมพ์นั้นก็มีความสวยงามแตกต่างกันออกไป สวยงามยวดยิ่งนะครับ ก็ต้องยกให้เป็นแม่พิมพ์ของท่านหลวงวิจารณ์นั่นเองนะครับ ซึ่งท่านสมเด็จนะครับ ท่านทรงพอพระทัยยิ่งนัก เห็นไหมฮะลาเขียวนะครับ มีความละเอียดอ่อนและงดงามยิ่งนักเลยนะครับ ครอบซุ้มครอบแก้วหัวตัวนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์หลวงวิจารณ์นะครับ องค์นี้ พระพักตร์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดเป็นหนึ่งในพระสมเด็จวัดระฆัง โฆสิตารามนะครับ เป็นพระเครื่องในตำนานและมีความสวยงามและหายากยิ่งนะครับ ที่นักสะสมพระเครื่องมากมายต่างมีความต้องการที่จะสะสมนะครับ บูชาไว้เพื่อเป็นสิริมงคล ราคาสมเด็จพระสมเด็จหลวงวิจารณ์นะครับ ราคาค่อนข้างที่จะ สมัยนี้ก็มีราคาที่สูงมากๆนะครับ เพราะจำนวนน้อยลงนะครับ เนื่องจากผู้ที่มีได้ครอบครองก็ไม่นำออกมาปล่อยบูชานั่นเองนะครับ วิธีเลี่ยมเงินจับขอบพระสมเด็จเนื้อปูนปั้นนะครับ สภาพแบบบาง ผลที่ตามมาไม่นานก็สึกช้าทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ นี่มีการขอบแตกนะฮะและหลายองค์แตกหัก ต่อมาก็พัฒนาเปลี่ยนเป็นเลี่ยมทั้งองค์นะครับ เปิดช่องด้านหลังไว้ มีแผ่นพลาสติกใสนะครับ ให้เห็นองค์พระด้านหลังก็เป็นรูปอย่างที่เห็นนะครับ มีทั้งเลี่ยมแบบเปิดกว้างแผ่นหลังและเลี่ยมแบบเปิดช่องนะครับ เป็นรูปใบโพธิ์บ้างหัวใจบ้างนะครับ มีสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดและอื่นๆอีกมากมายนะครับ แล้วแต่ฝีมือช่างจะสร้างสรรค์นะครับ บางช่างก็ปิดทั้งแผ่นหลังนะครับ รอยฉลุที่ว่าเป็นตาประทับความพระสมเด็จแท้นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ